เสียค่าคอร์สไปหลักเกือบแสนค่ะ เป็นหลักแสนเหมือนกัน แต่พี่ก้อยว่ามันคุ้มค่า เพราะอะไรรู้ไหมค่าคอร์สมันก็เสียแค่ครั้งเดียวถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมือทำงาน ตั้งใจลงมือทำงาน นอกจากค่าคอร์สแล้วมันต้องมีค่าการตลาดด้วย แต่ถ้าเอามาหารเปรียบเทียบทั้งปี เราจะรู้เลยว่ามันเป็นเงินลงทุนที่จำนวนไม่ได้เยอะ แต่สามารถสร้างรายได้มหาศาล และก็ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ยิ่งเรียนรู้ยิ่งลงมือทำยิ่งเก่ง ลูกค้าก็ยิ่งมากขึ้น อาชีพมันมีเสน่ห์ตรงนี้ คือมันเป็นอาชีพที่มันมีเสน่ห์ก็คือยิ่งทำยิ่งเก่ง ยิ่งเชี่ยวชาญ การเรียนรู้แบบฟรีๆมันก็มีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ เรียนตามช่องทางต่างๆ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็จะมีให้เรียนรู้ฟรีๆ หรือแม้กระทั่งในไลฟ์ของพี่ก้อยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้มาถามคำถามได้ แต่ทีนี้การเรียนแบบนั้นบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มาบอกวิธีการขั้นตอนอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างชัดเจนถูกไหมการที่คนเราไม่ได้ทุ่มเท แม้กระทั่งทุ่มเทเวลาของเรา หรือทุ่มเทส่วนหนึ่งของเงินน่ะไม่ได้ลงทุนน่ะทั้งเรื่องเวลาหรือว่าเรื่องทุนทรัพย์นะพอไม่ได้ลงทุนเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียอะไร เราก็จะไม่ทุ่มเทกับมันเต็มที่เข้าใจปะพี่ก้อยเชื่อเลยนะว่าคนที่วันนี้มาแล้วพร้อมมากเลยว่าวันนี้จะยอมเสียสละเวลา ยอมลงทุนเพื่อความรู้เข้ามาเพื่อต้องการอยากได้ความรู้จริงๆ แล้วก็ลงมือทำจริงๆ คนนั้นแหละจะได้ผลลัพธ์